ส่วนมีสมองส่วนหน้ากับสมองส่วนท้ายทอยเนาะเวลาใช้งานอ่ะที่เขาให้เราฝึกแขนขวาแขนซ้ายอ่ะเกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เออแยกอันนี้สมองมันจะแยกเป็นสองส่วนอีกต่างหากคืองงปะก้อนใหญ่ๆของสมองหนึ่งก้อนมันจะมีสมองซีกซ้ายและสมองซีกขวาที่จะเป็น
อ่า
ฝั่งอาร์ตกับฝั่งคณิตศาสตร์เอออันนี้คือปกติเวลาเราอันนี้มันจะเป็น autopilot ในการใช้เป็นปกติอยู่แล้วอืมแต่ไอ้สมองส่วนที่จะพยายามพูดอยู่วันนี้คือจะพยายามพูดถึงสมองส่วนหน้ากับสมองส่วนท้ายทอยมันจะเป็นภาษาอังกฤษในหลักการของสมองอ่ะช่างมันเถอะไม่ต้องไปสนใจสนใจแค่ว่าสมองส่วนท้ายทอยนะคะมันคือสมองในความคิดลบในความเว่นเวอร์ในความมโนในความแบบมันมันสามารถควบคุมได้คือเราเอาสมองส่วนหน้าในการควบคุมมันด้วยการย้ายความคิดของสมองที่ไม่ดีอ่ะสมมุติว่ามันโผล่ขึ้นมาเรื่องไม่ดีเอ๊ะอะไรสักอย่างอ่ะให้ย้ายมันลงไปจับที่ร่างกายคุณเหมือนที่เราต้องไปฝึกสมาธิกันที่ต้องกำหนดลมหายใจเข้าออกที่ต้องเพ่งที่ต้องนั่งดูลมหายใจเข้าออกอ่ะสาเหตุนี้คือที่ต้องไปฝึกสมองส่วนท้ายทอยเราเนี่ยให้มาอยู่กับร่างกายคือใช้มันไปทำงานอย่างอื่นอ่ะมันจะได้ไม่ว่างมาคิดเออเอาเป็นอารมณ์ประมาณนี้ละกันเพราะไม่งั้นสมองส่วนหน้าคุณจะทำงานไม่ได้ถ้าสมองส่วนท้ายทอยคุณยังทำงานอยู่สมองมันคิดได้ทีละเรื่องกลับมาสู่ step เดิมเหมือนเดิมสมองคิดได้ทีละเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าอีท้ายทอยคิดอีสมองความคิดดีๆที่เอาไปทำนู่นนี่นั่นที่เป็นประโยชน์อ่ะมันก็จะยังไม่ทำงานประมาณนี้นะจ๊ะสมองส่วนหน้าคือจะคิดเรื่องที่เป็นประโยชน์เรื่องแบบทุ่งลาเวนเดอร์เรื่องที่เรื่องเหมือนแบบดึงข้อมูลดีๆของจักรวาลที่เวลาเราเสกอะไรอ่ะมันจะมาจากสมองส่วนหน้าแต่ถ้าสมองส่วนหลังยังทำงานสมองส่วนหน้าคือมันจะไม่วางมันจะไม่
ท้ายทอย
flow มันจะไม่ออกมาเอออันนี้เท่าที่เท่าที่ไป research มาเมื่อคืนนี้นี่ดรวรพัฒน์เป็นคนอธิบายเรื่องสมองสองส่วนเออก็จับมาได้ประมาณนี้ความคิดดีๆอ่ะมันจะมาได้ก็ต่อเมื่อฐานกายฐานใจพร้อมกำหนดอารมณ์เราได้อ่ะถ้าอารมณ์เราไหลอารมณ์เราโกอารมณ์เราแบบเสถียรไม่ได้แบบไม่ได้แบบแบบดาวหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วสมองส่วนหน้ามันถึงจะทำงานมันถึงจะคิดเรื่องดีๆได้คิดงานคิดโปรเจกต์หรือเสกเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เราฝึกฝึกทำกันอ่ะมันคือตรงนี้ตรงนี้ในการทำไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้คือทำไปทั่วทำตามที่เราเคยทำทำเป็น autopilot ทำเป็นเรื่องปกติของเราอ่ะ เหมือนอารมณ์ปี๊ดๆอ่ะก็คือส่วนเนี้ย ส่วนท้ายทอยก็คือใช้สมองปกติสองส่วนในปกติซีกซ้ายซีกขวาปกติไง มันจะมีสมองส่วนท้ายทอยกับส่วนแต่จริงๆอีสองส่วนเนี้ยทุกคนมีอยู่แล้วเพียงแต่เราไม่เคยฝึกไม่เคยหยิบจับมาใช้อันนี้เลยอันนี้เพราะตัวเองอ่ะเวิร์และตัวเองอ่ะพยายามหาค่าเสถียรให้ตัวเองตัวเองก็จะไปหาคำตอบของตัวเองมาเพื่อ support ความคิดตัวเองเออนี่นะมึงไปฝึกนะนี่สมองส่วนท้ายทอยนะเนี่ยนะคะ มึงต้องอยู่กับร่างกายมึงบ้างเวลามึงปี๊ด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 จะเอาอะไรกับใครเขานะเออ ถอนจิตออกมาจากจุดนั้นแล้วมาดูร่างกายตัวเองมาอยู่กับลมหายใจบ้างก็ได้อะไรอย่างนี้เออมันก็เป็นอีกวิธี
เออ
ที่อาจจะแบบ drop ฉันลงได้ง่ายขึ้นเออใช้สมองส่วนหน้าในการคิดใช้อีนี่คิด ก็จะลวนๆอย่างนี้แหละ ตอนที่ป่วยอ่ะคือ น่าจะแทบไม่ได้ใช้ส่วนท้ายทอยเลยเพราะว่า วุ่นวายกับการแบบทำยังไงให้ ให้ไม่ตายอ่ะ <laughs> คือเรื่องอื่นมันแบบเล็กมากมันไม่ได้แบบไปใส่ใจไม่ได้โฟกัสเลยเออ ทำแค่ยังไงก็ได้ให้กูตื่นมาหายใจ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะ